สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมา โคนี่ดังโกะกันครับผม วันนี้ได้กบแดง8ดาวมา1ตัว แล้วก็ขาดอีก1ตัว มาดูกันครับผม นี่ครับ ไปกันเลยครับ โอ้โหตีเป็นล้านเลย แล้วนี่ครับเราก็สะสมของครบหมดแล้ว ฮ่าฮ่า สวยงามครับผม ไป กันเลยครับ เรื่องขั้นสูงสำเร็จเรียบร้อย เป็นโคนี่ปืนสลุด เพิ่มระดับนะครับ เดี๋ยวหาก่อน8ดาว ใส่กบเขียวเลยครับ2ตัวน่าจะเต็ม เต็มแม็กพอดีครับโอ้โหสวยงามครับผม <coughs> ตอนนี้ที่ เลือด เดี๋ยวดูพลัง9วิ9วิ อันนี้คือเวท ระยะเวลาสร้าง ลองดูเท่านี้ก่อนครับ เดี๋ยวเราค่อยเปลี่ยนเกียร์กันใหม่ ไปดูทีมป้องกันครับ ในที่สุดเราก็ได้โคนี่ปืนสลุดมาแล้วเป็นที่เรียบร้อย สวยงามครับ เราเอาปืนสลุดไปตีกิลเลสกันดีไหม ไม่ ตัวนี้เน้นออกเยอะๆดีกว่า จะได้โหดๆนี่ตีเดี๋ยว ถอดเลยเดี๋ยวว่า ถอดไปเลยครับ เดี๋ยวเราจะใส่ เสื้อคลุม อยู่ไหน อยู่ไหน เอาไม่มี เอา ลำดับ เหลือตัวเดียว อัปเกรดแล้วครับ แล้วเราจะใส่ตัวนี้ดี เดี๋ยว ใส่รองเท้าดีกว่า จะได้วิ่งเร็ว ใส่รองเท้าก่อนครับ ต้านสกิล70ใส่ตัวนี้ครับ ใส่ตัวนี้ไปก่อนครับ เดี๋ยวคอยหาใหม่ ก็จะไปที่กิลเลส กันครับผม ดูกัน3ตาครับผม ไปกันเลยครับ เข้าเล่นแรกๆมันก็จะค้างนิดหน่อยครับ ดูโคนี่ก็สลุดกัน เรียบร้อยครับผม สวยงาม 16 ล้าน ตีกันยาวๆครับ ตายไหมตายไหม เรียบร้อย อีกตัวหนึ่งครับผม ตัวนี้อาจจะตายแป๊บเดียว เวล3ลองเอาแต่เจมออกตัวเดียวว่าจะโหดไหม เรามาดูกันครับ เขารู้ว่าเจม ตีแรงไหมตีแรงจริงไหม มันต้องมี skill ไม่งั้นไม่ตายครับ นะครับต้องมี skill ต้องติด skill ของลิซ่าหรือว่า ติด skill ของน้องรัน ไม่ตายเดี๋ยวน้องไม่ตาย ไม่ติด skill อะไรเลย อ้าว อ้าว แล้วเราก็คิดว่าจะไม่ตาย เกือบพลาดอะ ไปเปิดหีบนะครับ อันนี้ได้กี่ล้าน29 ล้าน ธนู6 ดาวอีกไหมไม่มีไม่มี6 ดาว 20,000 6 ดาว ว้าวเสือมาแล้ว ว้าวมีแต่6 ดาวเลยวันนี้10,000ไม่มีแล้ว6 ดาว อ้าวแหวน ปีกนางฟ้า วันนี้จะดวงดีไปไหนครับ สำหรับวันนี้ก็ รีวิว โคนี่ปืนสลุด เราก็ได้ ปั้นมาเป็นที่เรียบร้อยครับ แต่เดี๋ยวผมค่อยหาเกียร์ใส่ไหม เกียร์รองเท้าผมใส่รองเท้าแทน จะได้วิ่งเร็วๆในที่สุดทั้งทีมเราก็มีแต่ ดาวขั้นสูงสุด สำหรับวันนี้ก็ลากันไปเท่านี้นะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ